เก็บกระเป๋า วันนี้เราจะออกเดินทาง จิบเบียร์เบาๆขับรถไปไกลสุดขอบฟ้า ไม่ต้องคิดอะไร ขอพักผ่อน จะไปปีนเขา ชมดาวนอนห่มลมหนาว จะนอนมองฟ้า ถอดขาลงสู่ทะเลริมหาดทรายขาวไม่ต้องคิดอะไร ขอพักผ่อน ลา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  ลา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  เก็บกระเป๋า วันนี้เราจะออกเดินทาง จิบเบียร์เบาๆขับรถไปไกลสุดขอบฟ้า ไม่ต้องคิดอะไร ขอพักผ่อน
ที่จอดรถเต็มยังไม่สามารถขึ้นได้นะครับ ให้เดินหน้าไปก่อนนะครับ เดินหน้าไปก่อนนะครับ นะครับ เดินหน้าไปก่อนเนาะรถจะติดนะครับรถจะติดนะครับ เดี๋ยวรถติดนะครับขอให้เดินหน้าไปก่อนนะครับ เดินหน้าไปก่อนนะครับ ขออภัยอย่างยิ่งที่จอดรถเรามีจำกัดนะครับ
เปิดละเดินเข้าไปเลย
Streets, but I keep searching for your trace in the dark, losing myself in the endless memories of the end right from the start. You're an obsession in my head, I can't forget your eyes. Your kisses burn my skin, I feel so empty inside.
ตอนนี้เรา อยู่ที่สวนคาเฟ่ไฮเดรนเยีย คาเฟ่เขาค้อเนาะ มาเปิดที่นี่เลย วันนี้เรามีทริปทุ่งแสลงหลวงกันก็ จุดแวะจุดแรกของเราก็จะดูดอกไม้ ที่นี่ก่อนเดี๋ยวอาจจะกินกาแฟแล้วก็อาจจะ เข้าอุทยานตอนช่วงบ่ายๆนะครับ เดินดูฝั่งไหนฝั่งนี้เป็นดอก
นี่
อ่าเดินนี้ นี่เป็นดอก อ๋อดอกที่สวยนะ ดอกแล้วเนี่ย
ไม่เอาซูมกล้องมาดูใกล้ๆ
อืมกล้องมันซูมไม่ได้
อืม เนี่ยเอาไว้กินกับลาบได้นะ
<laughs> ไม่ใช่แล้วดูใบก็รู้แล้วไม่ใช่ อ่ะขึ้นไปทาง
พี่อันนี้เขาเรียกว่าต้นอะไร
มีภาษาแหน่เฉยเลยเอ้ยอะไรนะโหระพาไม่ใช่แล้ว โหระพาว่าเราเนาะ
เห็นไหม บลู บลูซันเวียนะคะรู้แล้วว่าชื่ออะไร บลูบลูซัน
อืม ดูร้านกาแฟด้านบนกันดีกว่า เนี่ยมอเตอร์ไซค์จอดที่จอดเยอะแยะเลย แต่ว่า เลือกที่จะไม่เอาขึ้นมากันเพราะว่าเมื่อกี้เห็นรถติดไง เดี๋ยวเราไปค้างอยู่กลางเนินแล้ว
อันตรายมาก อันตรายมาก
อันตราย บรรยากาศบนคาเฟ่ข้าง
กาแฟไม่มีที่นั่งนะคะดู
ไม่มีที่นั่งเลย
สวยๆ
ดูรอบๆดีกว่า ชื่อร้านไฮเดรนเยียคาเฟ่เขาค้อนะครับก็เลยทางขึ้นทุ่งกังหันลมมานิดเดียว นู่นทุ่งกังหันลมอยู่ทางนั้น ค่าเข้าชมนี่คนละแปดสิบบาทเนาะ
หกสิบ
อ๋อถ้าแปดสิบนี่คือจะมี ที่จอดรถด้านบนแต่ถ้าเราเราจอดรถไว้ด้านล่างจะเสียแค่หกสิบ
มันจะคิดค่ารถ
อาจจะดูรอบๆดีกว่า อ่ะสามสี่
อ่าอันนี้คืออันนี้คือต้น
พาดูทุ่งดอกไม้ตอนนี้เราอยู่ที่ดอกอะไร
มาดูใกล้ๆหน่อย
ดอกอะไรเอ่ยรู้จักไหม
อ่า ไม่รู้
ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกอ้าว ทำไงดี
ต้นอะไรอ่ะต้นอะไรวะ
คือไม่มีข้อมูลอะไรเลยคือไม่ได้หาข้อมูลอะไรเลยก็มาแบบดิบๆมาแบบ โง่ๆกันเลย
ว้าย
<laughs> อ้าว
ถ้าพูดว่าโง่นะ
มันคือดอก
ลากไปตบสี่แยกเลย
มันคือดอกอะไรรู้ยัง
ไฮเรนเยีย
อ่ะคือดอกอะไรเงี้ย
นี่มาใกล้ๆเลย อุ้ยช่อนี้สวย นี่นะคะ
กำลังเริ่มบานนะ
ใบใบใบมันเหมือนใบหม่อน
อืมเหมือนใบหม่อน
เหมือนใบหม่อนดิน
ที่กำลังเริ่มบานนะตรงนี้ปีใหม่น่าจะน่าจะบานเต็มที่กว่านี้
มันมี นี่ดูดิ
นี่กำลังเริ่มไง
อันนี้โรยแล้ว
กำลังเริ่มเลย
บางช่อ หนามาก
อืมช่อใหญ่
ใหญ่มาก มาการเรส
ตอนนี้เราถึงทุ่งมาการเร็ตแล้วลองไปดูกันไป
เออดูป้ายดิ
นี่ไง
คลาสสิกมาก
ไม่รู้ ก็ได้รู้แล้วตอนนี้
อันนี้คือตูมอยู่ อ่ะ
ดอกยังดอกยังดีอยู่
เอ้ยมันมันคล้ายๆดอกอะไรวะเบญจมาศเนาะ
อือฮึ
เอ้ยดูดีดีดีเหมือนเบญจมาศนะ
ดอกมาการเร็ตนี่จริงๆมัน
ตระกูลเดียวกับ
มันบานเต็มที่ไปแล้วคราวนี้
นี่ไงตระกูลเดียว
เห็นเขาบอกว่าน่าจะสิ้นเดือนนี้น่าจะน่าจะโรยหมดแล้ว ก็จะเป็นทางไฮเดรนเยียขึ้นเป็น
ฝั่งนู้น
บานแทน เห็นไหมเริ่มโรยแล้ว
ใช่ตรงนี้มันไอ้ใช่
เราลองตัดเข้าไปดิ เริ่มโรยแล้ว
ดูทางเดินยัง
ก็มีบางแปลงนี่เริ่มโรยแล้วไปเดินไป ตอนนี้ก็ อยู่ทุ่งกังหันลมกันแหละ ดูสายแบกของจริงเลย <laughs> จอดรถไว้ด้านล่าง ด้านบนชันก็เลยจอดด้านล่างดีกว่าสบายใจดีเดินไกลแต่อุปกรณ์ก็ถือมาด้วยเพราะว่าไม่มีคนดูให้
มันไกล
มันไกลเลยหาคาเฟ่นั่งกันดีกว่า ไป เอาไปฝากเอาไปฝากนรินทร์สีชมพูไหม
ไหนโอ้เยอะแล้ว
อืม เยอะแล้วเหรอ
เนี่ยชุดเนี่ย
เออนี่เดี๋ยวเอามาดูกลับมาดู <laughs> ยายฝากซื้อด้วยพอดีเลยกำลังคิดอยู่เลยว่าจะซื้อที่ไหน
สีม่วงอ่ะ แดง ที่จริงตลาดบ้านเราก็มี
เอามันก็มากับที่แล้วไง ร้อนไม่มี อ่า ไม่มีปั่น ไม่มีปั่น โอ้ลมเย็นมาก ก็ ไม่เป็นไร เอาแต่กาแฟ ได้ละเดี๋ยวเอาวางไว้ตรงนี้ก่อน เอาครับ เที่ยวไร่ จี บี วันธรรมดาก็จะเงียบๆแบบนี้แหละ คนไม่พลุกพล่านจริง ก็ดอกไม้ก็เหมือนเพิ่งเริ่ม เริ่มปลูกยังไม่บานกัน ถ้าเทียบกับไฮเดรนเยียเมื่อกี้มัน ไฮเดรนเยียเขาจะ กินขาดเลย ก็เดี๋ยวเรานั่งดูวิว พักลมเย็นๆตรงนี้อีกสักพักหนึ่งเราก็จะ หากับข้าว สำหรับมื้อเย็นวันนี้แล้วก็จะ เดินทางเข้าอุทยานแห่งชาติทุ่งแสลงหลวง ก็จะเป็นแคมปิ้งครั้งแรกของแม่บ้านของเรานะฮะ เดี๋ยวดูที่ว่าวันนี้เราจะให้แม่บ้านช่วยทำ อะไรได้บ้าง จะทำอะไรเป็นบ้าง แล้วเดี๋ยวไปดูกัน นี่ไง ซื้อไปฝากไอ้ตัวเล็ก
อันนี้เป็นแฮนด์
มีหลายพัน
ใช่แล้วก็จะมีพื้นเมือง
แล้วก็มีพื้นเมืองด้วย นี่ไง ก็ มาถึงทุ่งแสลงหลวงกันแล้ว มา ที่ศูนย์บริการนักท่องเที่ยวลงทะเบียน เข้าที่พักกัน มีค่ากางเต็นท์คนละสามสิบบาทนะเมื่อกี้นี้ แล้วก็ค่าเข้าอุทยานร้อยหนึ่งเนาะ ที่เราเสีย สรุปไม่ ไม่เหมาลานนะครับ มีเพื่อน โอเค เดี๋ยวหาที่กางเต็นท์กันก่อน ที่พัก ของเราคืนนี้ ก็ ก็เห็นรอยร่องรอยเยอะอยู่นะ น่าจะเอาถ่านมา ดูนักท่องเที่ยวมาทำไว้ น่าจะเอาถ่านที่แบบว่า
เราจะ
อันนี้ไม่หมดอะ
เราจะเอาต้นนี้นี่ไง ต้นอะไรเนี่ย
จะเอาตรงไหนดี
ตรงนี้แหละ
ร้านนี้เนาะ
นี่ดูจากการนอน
ใช่ใช่ร้านนี้แหละโอเค ไปเอาของลง แคมปิ้งครั้งแรกของแม่บ้านจะทำอะไรเป็นบ้างอ่ะให้เลือกอุปกรณ์มาชิ้นหนึ่งจะทำอะไร จะทำอะไรช่วย โอ้ ดูดูมัน
นี่
จบ แล้วที่เหลือล่ะ มาหาห้องน้ำ ของอุทยานอยู่ตรงไหนวะโอ้นู่นเจอแล้ว โอ้โห เราพักอยู่นู่นเราต้องเดินมาห้องน้ำอยู่ตรงนี้ เอาเรื่องอยู่ นี่น่าจะเป็นบริการรถเช่า จักรยานเช่านะ ดูดีกว่า ไว้ปั่นดู วิว โอ้ชั่วโมงละห้าสิบบาทวันละสองร้อย ถ้าไม่อยู่ฝากไปด้วยจ้า พี่เขาไม่อยู่นะฮะนี่ก็บรรดารถ จักรยานเช่าทั้งหลายแหละ ดูห้องน้ำอุทยานกัน ถึงห้องน้ำแล้วแบ่งเป็นชายหญิงนะฮะ ดูของชายดีกว่า ก็โอเคนะมีชักโครก ห้องอาบน้ำ โอเคเลย เป็นห้องอาบน้ำ เดี๋ยวเย็นนี้เจอกัน เจอ หน้าที่ที่เหมาะที่สุดแล้วนี่แหละทำนี่แหละ วันนี้เมนูของเรามีอะไรกิน ดูดิ มีเตาปิ้งย่างเตรียมไว้แล้ว แต่ว่า ไอ้จะบอกว่า
ขาดความอร่อย
ไม่มีอะไรมาสักอย่างเลย มีแต่หมู
แล้วก็
แล้วเราจะกินกันยังไง
แล้วก็พี่ออฟ <chuckles> เอานี่มาแต่ไม่เอาอะไรมา
จะกินกันยังไง คืองง มีมีน้ำจิ้ม มีดเมิดก็ไม่มี คือ
นี่ไง
เอาเป็นว่าก่อไฟก่อนแล้วกันเนาะ
ค่ะ
ก็คงไปยืมเต็นท์ข้างๆเราว่าเขามีเครื่องปรุงอะไร ใช่ไหมเอารสดีหมักก็พอแล้วไม่ต้องใช้อะไรมาก
ใครจะไปขอ
<laughs> ใครลืมคนนั้นไปขอเลย
ไม่ No
เหมือนจะดับ เหมือนจะดับ
เอานี่ไงมันก็ติด
มันเอาทิชชู่อันใหม่มาไง คือปืนมันก้อนใหญ่มากไอเนี้ยที่เราเอามาเนี่ย มันก็เลยไม่ยอมติดสักทีต้องเอาต้องเอาไม้เนี่ยมาเป็นปืนเยอะๆ
ตามไอเนี่ย ไอ ไอถ่านนี่มัน
ตอนนี้ก็มืดแล้ว
อืม
ไม่จบนะเมื่อกี้เอาเตา เตาไฟย่าง ไหม้ <laughs> ช็อตช็อตไปหมดเลยช็อตหมด ไม่จบพี่ ต้องใช้แก๊สกระป๋องอะ
กินก่อนนะ อร่อยมากจะบอก
แต่ว่ามันก็โอเคอยู่นะ
อร่อย
อร่อยเลย คือ เอามาย่างแบบนี้ได้เลยนะ
อืม
เอาถือไปหน่อย กับน้ำจิ้มซีฟู้ดเนาะ
อืมซีฟู้ดอร่อยมากค่ะ
อืม มันเหลือเยอะเลยจ้ะ
อันนี้เราจะไม่โชว์ โลโก้เดี๋ยวเดี๋ยวสปอนเซอร์เข้าเยอะ
เออหาอะไร
<laughs>
คนไม่มี
อืม อื
ดูแล้วก็
ม
ต้องใช้น้ำมันอยู่ดีแต่ว่า
อืมไปขอพี่เขา
เรา
ไม่พี่เขาเอามาเป็นขวดเลย
ลองทดสอบ ทดสอบคั่วให้น้ำมันอันแรกก่อนให้ให้ให้น้ำมันอันแรกมาเลยก่อน
หยอดหยอดนิดนึงหยอดนิดนึง อืม อืมคิดถึงพี่ต้นกับพี่คมมากเลย
บอกแล้วอย่าให้ออกกันเองออกกันเองก็แบบนี้ ไม่ได้แดกอะไรหรอกมาม่าเนี่ยแหละดูแล้ว รอพี่ต้นก็ ไม่ได้ แล้วรวนอย่างนี้ดีกว่าน่าจะได้กินอยู่หรอก แต่ว่า
ไปขอน้ำมันเขาพี่เขาบอกจะเอามาเป็นขวดเอามาหยอดนิดนึง
แต่ว่าเรามีมาม่าสแปร์ไว้อยู่คือเมนูสุดท้ายที่เราจะเลิกทำกับข้าว
มีขนมอยู่ ปิดนะ
สวัสดีเช้าวันเดินทางวันที่สองของพวกเรา ตอนนี้เวลากี่โมง
อืม
โมงสิบนาที ที่เขาค้ออุณหภูมิสิบเก้าองศา ลมทั้งคืนเลยครับเมื่อคืนนอนฟังเสียง
สวย
เสียงลมอยู่บนยอด สนเนาะ
อืม
วิววิวทั้งคืนเลย แล้วก็ฝนตกปล่อยๆ หมอกไม่มี น่าจะเป็นเพราะลมกับฝนนี่แหละหมอกไม่มีเลย ก็เดี๋ยวต้มกาแฟกินเนาะ โอเค
แล้วก็เป็นอะไร ที่คีบไม่พอมันจะเป็น
เช้านี้ก็ไม่ได้เห็นหมอกตามที่เราคาดหวังไว้เลย ลมแรงมาก แล้วก็มีฝน ปล่อยๆตลอดทั้งคืนเลย จริงมีฝนคิดว่าเช้าน่าจะมีหมอก ปรากฏว่าไม่มี โล่งเลย พร้อม ไปเดินทางกลับขอนแก่นกันแล้ว ไปดู ว่าน้ำมูกไหล บ๊ายบายทุ่งแสลงหลวง ไปก่อนนะพี่ ครับโชคดีครับ อ่า ถ่ายหน่อยมาถึงแล้ว นี่ไง ถ่ายรูป เดี๋ยวพ่อมาจอดไม่แม่แม่มาลงก่อน มาถึงแล้ว คือมาเมื่อวานไม่ได้มาแวะ เข้าที่พักกันเลยก็ วันนี้ขอเก็บบรรยากาศตรงนี้สักหน่อย ว้าวทุ่งหญ้าสวาน่าเมืองไทย ทุ่งแสลงหลวงของเรานี่เอง เอ เป็นโป่งให้สัตว์ลงมากินน้ำได้ เจอนางพญาเลี้ยวซ้าย นั่นไง เดี๋ยวเราปรับโหมดออฟโรดแป๊บหนึ่งคือโหมดออฟโรดเนี่ยต้องจอดถึงจะปรับได้ เข้ามาเส้นออฟโรดนี้ก็ขอใช้โหมดออฟโรดหน่อยแล้วกัน โอ้ ขึ้นผานับดาวเลย นู่นเนินนางพญาเห็นไหมนนท์ ดูอยู่ โอ้จอดถ่ายรูปตรงไหนก็ได้นี่หว่าเนี่ยจอดแบบเสือหลบอยู่ในป่าได้เลย จอดข้างๆเนี่ยตรงต้นไม้นี่ก็ได้เดี๋ยวหาที่ยูเทิร์นแล้วกลับเนาะ หาที่ยูเทิร์นแล้วกลับเลย หาที่ยูเทิร์น ถอยเลยเหรอ อ๋อถ่ายกับต้นไม้ต้นนั้นไหม แบบถ่ายถ่ายแบบพอรถจอดแล้วแบบมันอยู่ในทุ่งหญ้าแบบ เหมือนทุ่งหญ้าสวาน่าให้มันเห็นภูเขาด้วยเอ๊ะหันไปมันมีภูเขาไหม เออเนี่ยเนี่ยตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวกลับมายูเทิร์นนี่ไง มันเห็นเนินเขาอยู่ข้างหลังเลยเห็นสวยๆเลย คือไปไม่ถึงนางอะไรนะเนินนางพญาข้างในเนาะน่าจะหลายกิโลอยู่ กลัวฝนตกแล้วมันออกมาลำบาก ทางมันเป็นทางลูกรัง ถ้าฝนตกแรงน่าจะลื่นตรงเนี้ย ก็ถ่ายรูปเมื่อคืนเราแคมป์ตรงนี้ บริเวณนี้เราแคมป์กัน เดี๋ยวเราถ่ายรูปที่นี่ก็จะเดินทางกลับขอนแก่นกันแล้วนะฮะ ไป